ผ้าครามใครว่าเชย หนูว่าเราถูกสร้างค่านิยมเสื้อผ้าสวยๆ ต้องเป็นของนอก แบรนด์เนม ซึ่งหนูว่าผ้าถิ่นของเราก็คุณภาพไม่แพ้กันค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าผ้าไทยใส่สนุกจริงๆ
ตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน 2563 คณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีมติเห็นชอบตามมาตรการส่งเสริมสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย ตามที่กระทรวงมหาดไทย โดยกรมการพัฒนาชุมชน และสภาสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้นำเสนอ โดยการรณรงค์เชิญชวนคนไทยสวมใส่ผ้าไทยอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 วัน
ด้วยความที่เราก็อยากรักษาและต่อยอดโครงการพระราชดำริหลาย ๆ อย่างนะคะ คือด้วยความที่ที่เนี่ยเป็นฮับใหญ่ในการทอผ้าและสวยอยู่แล้ว อันนี้ต่อยังไงให้มันเป็น value แล้วต่อยังไงให้มันขายได้ คือที่มาวันนี้นะคะ ก็มาดูวิธีชาวบ้าน แล้วก็ดูว่าตลาดเป็นยังไง รวมถึงก็คือให้กำลังใจเขาด้วยแหละ อยากให้เขายังคงความเป็น traditional ไว้อยู่ อาจจะมีความเป็นสมัยใหม่บ้าง ก็เลยมาดูว่าเขาเนี่ยจะมาพัฒนาไงได้ต่อ
ซึ่งทางสำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดสกลนคร ก็ได้ให้การตอบรับเป็นอย่างดี และจังหวัดสกลนครของเราก็มีผ้าครามธรรมชาติสกลที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วย
ผ้าครามสกลนครของเรา เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดจากบรรพบุรุษที่ได้รับการถ่ายทอดมาตั้งแต่ครั้งปู่ย่าตายาย โดยการทอผ้าด้วยมือไว้ใช้เอง และเป็นเอกลักษณ์ของชาวภูไทย และเราก็ได้พัฒนาการทอและย้อมเรื่อยมา จนเมื่อไม่นานมานี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา ทรงพระราชทานลายผ้าทอแก่พวกเราได้ใช้ ด้วยพระอัจฉริยภาพด้านการออกแบบของพระองค์ ได้เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการทอและการตัดเย็บ ทำให้ได้เสื้อผ้าจากผ้าครามธรรมชาติของเรามีความทันสมัย และเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้มากขึ้น ผ้าครามใครว่าเชย หนูว่าไม่เชยนะคะ หนูว่าเราถูกสร้างค่านิยมเสื้อผ้าสวยๆ ต้องเป็นของนอก แบรนด์เนม ซึ่งหนูว่าผ้าถิ่นของเราก็คุณภาพไม่แพ้กันค่ะ แล้วทุกวันนี้ดีไซน์ทันสมัยขึ้นเยอะ ใส่ไปไหนมาไหนก็โดดเด่นดูดี แถมดูอนุรักษ์ไทยด้วย ยิ่งสายแฟชั่นเนี่ยต้องลองเปิดใจเลยแหละ แล้วคุณจะรู้ว่าผ้าไทยใส่สนุกจริงๆ แล้วคุณจะรู้ว่าใส่ผ้าไทยสนุกจริงๆค่ะ
หากคนไทย 35 ล้านคน ร่วมใจสวมใส่ผ้าไทยสัปดาห์ละ 2 วัน จะทำให้มีการซื้อผ้าคนละ 10 เมตร เกิดความต้องการผ้าไทย 350 ล้านเมตร ราคาเมตรละ 300 บาท คิดเป็นมูลค่าถึง 105,000 ล้านบาทเลยทีเดียว กินของไทย ใช้ของไทย เที่ยวเมืองไทย สวมใส่ผ้าไทย เศรษฐกิจไทยรุ่งเรือง